โอ้ my god เย้ได้มาแล้วนะคะ รอบนี้ได้มา 1 ปีนะคะ ก็คือเริ่มวันที่ 13 ธันวาถึง 13 ธันวาปีหน้าเลย
สวัสดีค่ะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะหญิงมีการพูดถึงการขอวีซ่าสเปนแล้วก็ได้มา1ปี แล้วทางสถานทูตมีการขอตั๋วเครื่องบินนะหญิงก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าการขอวีซ่านั้นจำเป็นจะต้องยื่นตั๋วเครื่องบินจริงหรือเปล่านะคะ ในกรณีที่เรายื่นขอวีซ่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามแต่นะคะ เท่าที่ประสบการณ์ที่หญิงยื่นมานะ ไม่ว่าจะยื่นให้ตัวเองหรือยื่นให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ เอาเป็นว่าเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นขอวีซ่าและก็เอกสารนั้นมันก็จะมีตั๋วเครื่องบินด้วยใช่ไหมคะ ตั๋วเครื่องบินนะคะ ในกรณีที่เรากำลังยื่นนะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋วจริง อันนี้บอกก่อนนะ ในเคสที่เรากำลังยื่นนะคะ ในเคสที่เรากำลังยื่น เราก็ใช้เอกสารทั่วไป แล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋วจริง เพราะว่าทุกที่เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าให้ใช้ตั๋วเครื่องบินที่ยังไม่ใช่ตั๋วจริงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะมีบางที่นะคะ โดยเฉพาะต้องบอกก่อนว่าโดยเฉพาะ เพราะว่าเท่าที่เคยยื่นวีซ่ามา มีแค่ประเทศเดียวเท่านั้น สถานทูตเดียวเท่านั้นที่ขอตั๋วเครื่องบินจริงก็คือประเทศสเปนค่ะ แล้วหญิงขอวีซ่ามาทั้งหมด สเปนนะ สเปนที่เดียวเนี่ย หญิงขอมา4ครั้ง เฉพาะตัวเองส่วนตัวตัวเอง4ครั้งนะคะ มีครั้งล่าสุดคือครั้งที่4นะคะ ที่เขาขอตั๋วจริงนะ แล้วก็ขอตอนที่กำลังพิจารณาอยู่นะคะ หมายถึงว่าเราไปยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานะคะ ทางสถานทูตก็มีอีเมลมาขอตั๋วเครื่องบินจริงนะคะ แล้วก็มีอีก2เคสสำหรับคนที่หญิงช่วยยื่นวีซ่าให้นะคะ เพื่อนๆที่หญิงช่วยยื่นวีซ่าให้ ก็เป็นวีซ่าสเปนเหมือนกันนะคะ ที่มีการขอตั๋วเครื่องบินจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องมีการวางแผนไว้นะ แต่ประเทศอื่นยังไม่เคยเจอเลยนะคะ ที่ขอตั๋วเครื่องบินจริงนะคะ มีเฉพาะสเปนนี่แหละที่ขอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการวางแผนว่าถ้าเกิดเขาขอตั๋วเครื่องบินจริงขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ถ้าหญิงแนะนำก็คงต้องซื้อแหละ แต่ว่าอาจจะซื้อเป็นแบบที่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง วันเดินทางได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องยอมซื้อแพงขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงวันที่หรือ เรื่องเปลี่ยนตั๋วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเราก็ตอบไม่ได้หรอกนะว่าพอเราให้ตั๋วจริงไปแล้วจะผ่านไหม แต่ว่าเคสที่ผ่านมาแม้แต่ตัวหญิงเองหรือว่า เพื่อนอีก2คนที่หญิงช่วยยื่นให้นะคะ ก็ผ่านนะ พอให้ตั๋วจริงไปแล้วก็คือผ่านทั้ง3คนนะ 3คนไปถึงหญิงด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้อง ฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าอาจจะต้องเตรียมตรงนี้ไว้ด้วยนะ แต่ว่าตอนที่ยื่นนะคะ ตอนที่กำลังยื่นอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋วจริงนะ จนกว่าสถานทูตจะขอ แล้วต้องบอกก่อนว่ามีที่เดียวก็คือสเปน ถามว่าทำไมเขาถึงใช้ ขอตั๋วจริง อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีก็คือพอได้วีซ่ามาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะไม่ได้เข้าสเปน อาจจะบินไปประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยจะขอตั๋วจริง อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อความแน่นอนมั่นใจว่าคุณไปแล้วก็คุณ ไปลงสเปนจริง แล้วก็กลับจริงอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างของหญิงเนี่ย แผนของหญิงล่าสุดก็คือ บินไปลงสเปนนะคะ แล้วก็ ไปต่อที่อิตาลี แล้วบินกลับจากอิตาลีนะคะ บินออกจากอิตาลีไม่ได้บินออกจากสเปนนะคะ ก็เขาก็ขอตั๋ว กลับจากอิตาลี เพราะว่าจริงๆแล้วหญิงมี อันนี้หญิงจองจริงนะคะ ก็คือบินจากอังกฤษไปสเปนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจากสเปนไปอิตาลี หญิงก็มีตั๋วจริงเหมือนกัน แต่ว่าขาออกจากอิตาลีเนี่ยด้วยความที่ว่า แผนยังไม่แน่นอนว่าจะบินกลับมาอังกฤษก่อนไหมนะคะ หรือจะบินกลับมาไทยเลยนะคะ หญิงก็ไม่ได้ใช้ตั๋วจริงใช้เป็นตั๋วชั่วคราวไปนะคะ เขาก็เลยทำการขอตั๋วจริงมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหญิงก็ได้วีซ่ามา1ปี กรณีเคสที่หญิงได้วีทำไมถึงได้วีซ่าสเปน1ปี อันนี้อาจจะต้องกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะได้วีซ่า1ปี งั้นก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้ากรณีที่จะขอวีซ่าตอนนี้เอกสารที่ต้องเตรียมเหมือนเดิมค่ะ เอกสารต้องเตรียมก็คือยังไม่ต้องใช้ตั๋วจริงนะคะ จนกว่าทางสถานทูตจะขอ และเมื่อสถานทูตขอแล้ว ถ้าคุณอยากได้จริงคุณก็ต้องส่งตัวจริงไปให้เขา หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่กำลังจะยื่นขอวีซ่าอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ